สวัสดีค่ะ คุณครูกุ้งนะคะ วันนี้นะคะครูกุ้งจะพานักเรียนมาเรียนเรื่อง การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและก็การสร้างโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะมาเรียนในวันนี้คือเรื่อง การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบค่ะ ซึ่งการสร้างโจทย์ปัญหานั้น จะต้องมีทั้งส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามด้วยนะคะ นี่คือภาพตัวอย่างที่เราจะมาช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาในวันนี้นะคะ ในภาพจะมีตู้เย็นราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องซักผ้าราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พัดลมราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท เครื่องฟอกอากาศราคา สองหมื่นห้าพัน บาท ไมโครเวฟราคา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท กาต้มน้ำร้อนราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หม้อหุงข้าวราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และโทรทัศน์ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ต่อไปเรามาช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบ พร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์กันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกเราจะมาช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาการบวกกันก่อนนะคะ student keyword ของวิธีบวกนะคะ อย่างเช่นจะมีคำว่า รวมนั่นเองค่ะ ในตัวอย่างแรก เราจะเลือกตู้เย็นและโทรทัศน์ในการสร้างโจทย์ปัญหาค่ะ เรามาเริ่มสร้างโจทย์ปัญหากันเลยนะคะ แม่ซื้อตู้เย็นราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และโทรทัศน์ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมแม่จ่ายเงินซื้อตู้เย็นและโทรทัศน์กี่บาท student จำได้ไหมคะ ที่ teacher เคยบอกต้นคลิปว่า ในการสร้างโจทย์ปัญหา จะต้องมีทั้งส่วนที่โจทย์บอก และส่วนที่โจทย์ถามใช่ไหมคะ จากโจทย์ที่เราสร้างเมื่อสักครู่ ตรงไหนคือส่วนที่โจทย์บอกคะ student ใช่แล้วค่ะ แม่ซื้อตู้เย็นราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และโทรทัศน์ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วตรงไหนคือส่วนที่โจทย์ถามคะ เก่งมากเลยค่ะ รวมแม่จ่ายเงินซื้อตู้เย็นและโทรทัศน์กี่บาท ตรงนี้คือส่วนที่โจทย์ถามนะคะ student ถ้าเราได้ส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามแล้ว ต่อไปเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้จะได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บวก สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่ากับ box เรามาดูตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะ โดยตัวอย่างนี้เราจะสร้างโจทย์ปัญหาการลบกันค่ะ โดย keyword ของวิธีลบนะคะ จะมีคำว่า มากกว่า น้อยกว่า หรือคำว่าเหลือนั่นเองค่ะ ในตัวอย่างนี้เราจะเลือกเครื่องฟอกอากาศและพัดลมในการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ เรามาเริ่มสร้างโจทย์ปัญหากันเลยนะคะ เครื่องฟอกอากาศราคา สองหมื่นห้าพัน บาท พัดลมราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท เครื่องฟอกอากาศราคามากกว่าพัดลมกี่บาท ถ้าเราสร้างโจทย์ปัญหากันแล้ว ต่อไปเรามาดูในส่วนที่โจทย์บอกกันบ้างนะคะว่าอยู่ตรงไหน ในส่วนที่โจทย์บอกอยู่ตรงไหนคะ student ใช่แล้วค่ะ เครื่องฟอกอากาศราคา สองหมื่นห้าพัน บาท พัดลมราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท แล้วส่วนที่โจทย์ถามล่ะคะอยู่ตรงไหน ถูกต้องค่ะ เครื่องฟอกอากาศราคามากกว่าพัดลมกี่บาทนั่นเองค่ะ ถ้าเราได้ทั้งส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามแล้ว ต่อไปเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้คือ สองหมื่นห้าพัน ลบด้วย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เท่ากับ box ค่ะ และตัวอย่างสุดท้าย เราจะสร้างโจทย์ปัญหาการลบเหมือนเดิมนะคะ โดยตัวอย่างนี้เราจะเลือกหม้อหุงข้าวและไมโครเวฟในการสร้างโจทย์ปัญหาค่ะ เรามาเริ่มสร้างโจทย์กันเลยนะคะ หม้อหุงข้าวราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไมโครเวฟราคา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท หม้อหุงข้าวราคาน้อยกว่าไมโครเวฟกี่บาท ถ้าเราสร้างโจทย์ปัญหาเสร็จแล้ว ต่อไปเรามาดูส่วนที่โจทย์บอกกันนะคะว่าอยู่ตรงไหน ส่วนที่โจทย์บอกคือหม้อหุงข้าวราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไมโครเวฟราคา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท และส่วนที่โจทย์ถามค อ หม้อหุงข้าวราคาน้อยกว่าไมโครเวฟกี่บาท ถ้าเราได้ทั้งสองส่วนแล้ว ต่อไปเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ ให้ student จำไว้เลยนะคะ ในการเขียนประโยคสัญลักษณ์ หรือการแสดงวิธีทำถ้าเป็นวิธีลบ student ต้องนำจำนวนที่มีค่ามากกว่าเป็นตัวตั้ง แล้วลบด้วยจำนวนที่มีค่าที่น้อยกว่าเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้คือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ลบ เก้าร้อยเก้าสิบ เท่ากับบ็อกซ์นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและก็การสร้างโจทย์ปัญหาการลบ นักเรียนอย่าลืมกลับไปฝึกฝนกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ